ตอนนี้องค์พ่อเพาะช่างเริ่มแล้วครับ ที่แรกผมบอกแปดองค์ใช่ไหม แต่ผมไปดูในไฟล์ อ้าว เราเขียนไว้สิบองค์นี่นะ <laughs> ก็เลยสิบองค์ซะเลย เดี๋ยวก็ต้องมีพลาดสักองค์อะไรเนี้ย กันเหนียวไว้แล้วกัน ก็ไม่รู้ ก็มีทั้งดีไม่ดีแหละครับ เขียนดีเลยก็เก่งเกินไป ก็เหมือนกับ เสี่ยงดวงด้วยเหมือนกันว่าเราก็ลองไปเรื่อยจนให้งานดีที่สุดนะครับ เนี่ยงานเรซิน งานฉีดทั้งเส้นเรซินนะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ลองลองไป ก็จะมีพลาดแต่ขนาดหล่อมือลงหล่อก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ เหมือนกับงานหล่อมือเหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากพูดอย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากหล่อเป็นแหวนไป ลง ร้านทองอยากทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองเป็นทอง เครื่องทองของตัวเองก็มาสั่งผม ปั้นงานในคอมได้ แล้วผมก็ฉีดมาเป็นแว็ก แล้วคุณก็เข้าเครื่องหล่อจิวเวลรี่เลยก็ได้ ผมก็รับนะ เดี๋ยวผมจะโพสต์ โพสต์เรซินแว็กไว้ให้ เดี๋ยวจะหาราคา <laughs> ไม่รู้จะจะเจอราคา มีหลายราคา เป็น เป็นหมื่นก็มีแบบถังใหญ่อะ ถังเล็กอะไรเงี้ย ผมก็จะหามา ก็จะบอกว่าประมาณนี้นะ คุณซื้อเรซินแว็กมาให้ผม แล้วผมก็จะหาค่าแสงในเครื่องผม แล้วผมก็จะปั้นงานค่า โอ้โห หลายขบวนการ ทั้งปั้นงาน เอางานปั้นให้เข้ากับเครื่อง ซี เอ็ม ซี หาค่าแสง ให้เข้ากับงาน โอ้โห ดูดิ แล้วก็ ฉายทีเดียวก็คงไม่ได้ ถ้าได้ก็คงฟุกมากๆ หรือโชคดีมากๆ อะไรเงี้ย มันก็เหมือนอย่างเงี้ย มันก็ตามขบวนการเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน ดีไม่ดีไม่อ่านไม่ขึ้นหมดเลยนะ <laughs> ก็แล้วแต่ดวงนะ ผม ผมสั่ง ให้เครื่อง ให้เครื่องเส้นฉีดฐานใส โอ้ ผมมองไม่เห็นอีก ผม ผมอยากดูแค่เขาคร่าวๆมันขึ้นหรือเปล่า เนี่ยมันเป็นดำอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นนะ มันเสียเวลาตรงเนี้ย ถ้าเกิดเป็นใสก็จะได้เห็น เอ้ย ไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นก็เริ่มใหม่ อะไรเงี้ย เอ้ย ไม่เกาะว่ะ เริ่มใหม่ เกาะก็ยาวเลย อันนี้ก็ต้องคอยเวลา ให้พ้นเพจมาแล้วส่องดู เออ ขึ้นว่ะ ขึ้นก็ยาวเลย ไม่ขึ้นก็ <laughs> เริ่มใหม่ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวผมโพสต์เรซินแว็กไว้ให้นะครับ เผื่อ ลงหล่อหรือใครสนใจงานโลหะ เพราะแว็กนี่หล่อได้โลหะทุกชนิดก็อยู่ที่คุณเอาเข้าลงหล่อไหน อย่างหล่อจิวเวลรี่ลงหล่อมือ ร้านทองก็ได้ ก็เครื่องประดับทองเงินนาคอะไรเงี้ย เขาก็ใช้กันนะ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ โอเคครับ ผมเป็นร้านขนาดเล็กย่อมเยาพริกขี้หนู เล็กพริกขี้หนู ร้านตั๊กต่อยของคุณโนตลพบุรี โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานกัน เดี๋ยวผมโพสต์เรซินแว็กไว้ให้เผื่อร้านทองไหนสนใจทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง แล้วก็จะได้ร่วมงานกันครับ โอเค เดี๋ยวมาดูงานองค์พ่อสิบองค์กันครับ ไปแล้ว ขอให้องค์พ่อคุ้มครองทุกคนครับ รักกันมากๆครับ ทั้งโลกและโลกจะแย่แล้ว อย่าทะเลาะอะไรกันเลยครับ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าอะไรหวังได้หวังมี ชีวิตเราคงอยู่ได้ไม่ยาว แต่จะทิ้งอะไรไว้บนโลก ให้คนจดจำมากกว่า โอเคครับ ไปแล้ว อยู่ส่วนหาดเก้าเหล็กข้อหอมลพบุรีครับ มีความสุขกันมากๆครับ ขอบคุณลุงยูที่โอนค่าอุปกรณ์ให้สองพันครับ โอเคครับ ไปแล้ว ลุงว่า โอ้ยมันขยันทำงาน เอาให้ค่าอุปกรณ์มันทำงานหน่อย ผมก็ยังไม่ได้ใช้อะไรก็แม่ก็เอาไปหมุนค้าขายซื้อผักซื้อปลามาขายของทำมาหากิน โอเคครับ งานเริ่มแล้ว หยุดแล้ว โอเคสวนหาดเก้าเหล่งข้าวหอมลพบุรีงานไปกินข้าวมานวดที่บ้านนะครับ ไปแล้ว